ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ srpservice ครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับตัว Canon MP287 ผู้ช่วยช่าง ผู้ช่วยช่างไปตักน้ำมากินหน่อยผู้ช่วยช่าง
ทำไม
นี่เราจะมา นี่ครับ ตรงจุดนี้ของ MP287 นะครับจะเป็นตัวซับผนังซับหมึกนะครับอันนี้อาการเครื่องลูกค้ายกมาเพราะว่าหมึกมันเลอะนะครับหมึกเลอะออก ใต้เครื่องนะครับเต็ม ลูกค้าบอกยกไปทำงาน ได้เปลี่ยนเสื้อ เพราะว่าดำหมดนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะเป็นสายยางทิ้งหมึกนะครับหมึกเสียเวลา เครื่องไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เวลาเกิดจากการใช้งานต่างๆนะครับหมึกเสียมันจะออกมาจุดนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ดูดน้ำหมึกเสียแล้วก็ลงตรงนี้ครับแท้งจะเป็นผนังซับหมึกตรงนี้นะครับนานๆไปตรงนี้ก็จะ เต็มนะครับแล้วก็ล้นน้ำหมึกก็จะล้นออกมานะครับตรงนี้ เราก็จะมาทำการบายพาสนะครับจากท่อนี้ออกมาเป็นแท้งด้านนอกนะครับเพื่อไม่ให้ลงตรงจุดนี้ ขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันครับ ผมใช้เป็น นี่ครับแท้ง แท้งเก่านะครับของหมึกที่เรา ใช้แล้วหมดแล้วนะครับ วิธีท่านจะใช้ท่านอื่นอะไรท่านอื่นจะใช้อะไรก็ได้นะครับที่เป็นแท้งภายนอกนะ เราก็จะสอดนะครับท่อขึ้นมาตรงรูนี้นะครับตรงรูนี้ น่าจะเห็นนะครับน่าจะเห็นนะ ผมไม่ได้ซูมให้ดูนะครับนะครับปกติท่อยางจะอยู่ด้านล่างนี้ เราก็ทำการสอดขึ้นมานะครับ ทำการสอด นี่นะครับสอดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับสอดขึ้นมาเพื่อให้สายส่งหมึกเนี่ยให้อยู่ มาอยู่ด้านบน ประมาณนี้นะครับเราก็จะเอาแท้ง มาต่อใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เจาะรู เจาะรูเพื่อให้สายตัวนี้เข้าไปอยู่ใน ตัวแท้งนะครับแล้วก็ส่งหมึกลงไปด้านล่าง ก็เสร็จนะครับต่อไปเราก็จะมาเทียบ จุดที่จะ เจาะรูนะครับเราก็ต้องเจาะรูว่าเราจะเจาะรูให้รูออกยังไงนะครับ ให้ตัวแท้งนี่ อยู่ประมาณไหน กะประมาณนี้นะครับ แท้งก็อยู่ประมาณนี้ ลงประมาณนี้นะครับ ไม่อยากให้สูงมากนะครับ ถ้าสูงมาก <coughs> ตัว ส่งหมึกเสียนี่อาจจะไหลไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ พอดีพอดี แล้วก็จะมาร์กไว้ ผมจะหาจุด mark ในการวางท่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าวัดเป็น เซนติเมตรเดี๋ยวผมวัดให้ดู ตลับเมตรนี่ เราก็วัดจากตัวนี่ครับขึ้นมา ให้อยู่ประมาณช่วงนี้ วัดประมาณ ผมใช้ประมาณสัก นะ สักประมาณสัก แปด เซนติเมตรนะครับ นี่ครับแปดเซนติเมตรก็อยู่ประมาณช่วงนี้ เราก็ทำการเจาะนะครับดูนะ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ลองสอดสายยางดูนะครับว่า มันเข้าได้พอดีหรือเปล่า พอดีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัดประมาณ พอวัดจากจุดนี้ขึ้นไปประมาณ แปดเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็มาร์กไว้ พยายามดูจุดนะครับด้านใน เราจะเจาะนะครับ อย่าให้มันโดนแผงสไลด์ด้านล่างด้านนะฮะ ตัวนี้จะเป็นที่ ผาด นะครับพิมพ์งานนะครับกระดาษ เอ สี่ กระดาษก็จะไหลออกมาตรงนี้ ก็พยายามดูจุดนี้นะครับ โอเค แล้วก็เจาะครับ อยู่กลางแล้วก็นี่ครับ นี่เลย นะครับ เช็คดูนะครับสอดสายดู สายเข้าไม่ได้ก็ไม่ได้ วางนิดหน่อย นะครับ จุดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะเจาะสองข้างนะครับเพื่อใส่ cable tie นะครับรัดตัว แทงไว้ โอเคนะครับ เราก็จะเจาะ เราก็ mark จุดด้านใน จุดนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็เจาะเข้าไป เราทำการเจาะรูเรียบร้อยนะครับแล้วก็สอด สายเคเบิล เข้ามาประมาณนี้นะครับ เจาะรูตรงนี้ ก็สอดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็นำตัว นี่ครับ เบี่ยงมาทางนี้นิดนึง แล้วก็รัดเข้าไปเลย นี่ประมาณนี้ นี่ครับ เข้าประมาณนี้นะครับ นี่ก็อยู่ครับ โอเค
ไม่ แกมีอยู่แล้วมั้ง
นะครับไปต่อครับ หลังจากแล้วก็ทำการสอดนี่ครับ
อะไรนี่
ที่เราเจาะรูไว้ สอดเข้าไป ให้ตัว สายยางโผล่ออกมา ข้างนอกอย่างนี้นะครับ นี่ เสร็จปุ๊บก็ เอามาสอดเข้าในรู แทง นี่ครับน่าจะเห็นนะครับ มาดูใกล้ๆนี่ครับสอดเข้ามาแล้วก็เอาเข้า ในตัวแท้งนะครับ เสร็จปุ๊บก็ หมุนนิดหน่อยนะครับให้ ตัวรูกับตัวแท้งนี่ให้มันเสมอกันอย่างนี้ จะได้ไม่งอ เวลาหมึกมัน โอเคก็ สักครู่ เดี๋ยวเราก็จะประกอบกันนะครับ อ่ะนี่ก็แก้งานให้ลูกค้าด้วยนะครับพอดีลูกค้าไปซื้อแท้งจากร้านอื่นมา นี่ก็ ติดกาวให้ใหม่นะครับ ติดกาวให้ใหม่เอาตัวแท้งมันจะหลุด กาว ใช้ปืนกาวความร้อนนะครับยิง ติดให้แน่นนะครับเพราะว่าตัวแท้งนี่ ถ้าหลุดนี่เป็นเรื่องนะครับเพราะว่าสายส่งมือก็อาจจะขาดได้ นี่ก็ แก้งานให้ลูกค้าด้วยนะครับแต่ไม่ได้คิดราคาเพิ่ม นะครับ นี่ เป็นแท้งระบายหมึกเสียนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ติดแล้วก็ใส่ท่อ เวลาหมึกเสียก็จะลงในแท้งนี้นะครับ ก็นานครับกว่าจะเต็ม ถ้ามันล้นเต็มมาแล้วก็หมุน หมุนฝานี่แล้วก็ใช้ สลิง นะครับดูดออก เอาไปทิ้งนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปหมึกเสียก็จะไม่ลง ผนังซับหมึกนะครับเราก็จะมาลงที่แทนนะ อันนี้ก็เป็น วิธีแก้ปัญหานะครับ สำหรับ เครื่องลูกค้าส่งมาให้ตรวจเช็คซ่อมนะอาการ หมึกมัน เยิ้มนะครับหมึก เปื้อนนะครับ เวลา แบกไปแบกมานะครับเสื้อดำกางเกงดำหมดนะครับ ก็แก้ไขปัญหาให้สำหรับ เครื่องปรินเตอร์ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะครับส่งมาให้ทาง เอส อาร์ พี แก้ไขปัญหาได้ก็ ยินดีนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า สอง นะครับ กับทีมงานคุณภาพ srpservice นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ